ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าตรีจะมาชวนเพื่อนๆมา ต้มมาม่ากินนะคะ หลังเลิกงานค่ะรอบดึก หลังเลิกงานมาเหนื่อยๆ มาต้มมาม่ากินกันนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่ เครื่องปรุงลงไปน้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่มาม่าลงไปเลยค่ะ หิวไหมคะเพื่อนๆ หลังจากเลิกงานรอบดึกค่ะ มาต้มมาม่ากินกันนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ ใส่ถั่วงอกเลย แล้วก็ใส่ผักชีนะคะ เรามาต้มมาม่ากินกันนะคะรอบดึกค่ะ หลังเลิกงาน หิวค่ะ หิวไหมคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวป้าตรีก็มี ขาไก่ค่ะ ขาไก่ป้าตรีต้มไว้แล้วนะคะ มาม่าขาไก่ค่ะ ใครชอบผักก็ใส่ผักเยอะๆนะคะ ใครไม่ชอบก็ใส่น้อยลง ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดชอบเปรี้ยว ชอบหวาน ปรุงไปเลยนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆน่าทานมากค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ มาม่าขาไก่ค่ะ เดือดแล้วค่ะ น่าทานมาก สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ป้าตรีก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ